วันนี้มีเรื่องแซ่บๆจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องเกิดขึ้นตอนอาทิตย์ที่แล้วแต่ไม่ได้เล่าพอดียุ่งมากเลย นี่ก็มีธุระที่ต้องเข้าไปรัฐสภาสถานที่อันทรงเกียรติใช่ปะ ที่จริงมันก็ให้ประชาชนเข้าได้ทั่วไปแหละ แต่ที่จอดรถคือแน่นมาก ก็วนอยู่ประมาณสามรอบ ก็วนแบบฉันมองไปมองมาอะไรเงี้ย จนมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งโบกมือแล้วก็เปิดแผงกั้นให้ ความรู้สึกตอนนั้นคือฉันประทับใจมาก รัฐสภานี่เขาแบบบริการดีอะแก ฉันก็ถอยหลังเข้าไปจอดเลยจ้า หลังจากนั้นก็ขึ้นไปเอาเอกสารจะไม่เอกสารข่าวอะไรเงี้ยแหละ ลงมา ฉันตกใจฉันโดนใบสั่งแล้วก็โดนล็อกล้อ ตอนนั้นคืองงมากเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเดินไปหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปตรงจราจรอะไรเงี้ย ก็เดินเข้าไปในตึกนั่นแหละ ตำรวจจราจรก็นั่งอยู่เนี่ยหน้าตาขึงขังมากแกเหมือนฉันฆ่าคนมา แล้วก็ถามฉันเลยว่ามีสิทธิ์อะไรไปจอดรถตรงนั้น ก็บอกว่าอ้าวเขาเขาบอกให้ไปจอดก็เข้าไปจอด ตำรวจก็เลยบอกว่า เออรู้ไหมว่าเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจที่นี่โดนด่ากันระนาวเลยเพราะมันที่จอดรถของสส ในความคิดฉันคือตอนนั้น กูจะรู้ไหมล่ะว่าที่จอดรถใครมึงไม่ได้เขียนป้ายชื่อแล้วมึงไม่ได้เขียนห้ามจอด ตำรวจก็สวนฉันมาเลย บอกมาชื่ออะไร มาทำอะไรที่นี่ มาทำธุระอะไรมีอะไรถึงเข้ามา แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้เลยคือเจ้าหน้าที่หรือว่าตำรวจแก เขากลัวสอสอมาก เพราะว่าฉันเชื่อเลยมันต้องมีอะไรเกี่ยวโยงกันแน่นอน ฉันก็ปากแจ๋วไง ฉันก็ถามสอสอชื่ออะไรคะ ตำรวจก็เลิกลักแกแล้วบอกว่าอืมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็บอกว่าชื่อชื่อตายชื่อตาย ฉันก็ถามสอสอที่ไหนเหรอคะ ก็บอกสอสอปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทยชื่อตาย ฉันก็ถามชื่อจริงชื่ออะไรเหรอคะฉันคิดว่าคนชื่อตายมันต้องเยอะแน่แกตอนนั้นก็ยังไม่ได้ research เว้ย บอกฉันชื่อสาธิต ฉัน search อยู่สามวันสาธิตฉันยังหาไม่เจอเลย ปรากฏก็คงไม่อยากให้เรื่องมันเดือดร้อนนายเพราะคิดว่าฉันก็ปากแซบอยู่อะ เลยบอกให้ฉันเอาบัตรประชาชนให้ให้ฉันไปเดินถ่ายเอกสาร ฉันก็ไม่ใช่คนหัวดื้อนะแกฉันไปเดินถ่ายเอกสารทุกที่แต่มันไม่มีใครให้ฉันถ่ายเพราะเขาไม่มีที่ถ่ายเอกสาร แล้วเจ้าหน้าที่นั้นก็บอกฉันว่ามันไม่จำเป็นเลยเรื่องแค่นี้มันเป็นในสถานที่ราชการจะมาออกใบสั่งล็อกล้ออะไรไม่จำเป็นไม่ต้องให้เขาบัตรประชาชน ฉันเลยเดินกลับไปที่ห้องจราจรถามฉันเลยคำแรกหายไปไหนมานานจัง ฉันก็บอกว่าฉันเดินทั้งสามตึกแล้วไม่มีใครถ่ายเอกสารให้ฉันจนฉันก็หิวน้ำฉันเลยไปซื้อน้ำมากินตำรวจก็ทำหน้าตาเลิ่กลั่กนิดนึง ตอนนั้นฉันก็เริ่มขึ้นนิดนึงแล้วนะ แล้วฉันอัดเสียงไว้ด้วยแก สรุปคือนางก็ตอนนั้นฉันก็เริ่มขึ้นใช่ไหมฉันบอกว่าให้โทรหาสสคนนั้นลงมาคุยกับฉันเลย มันมีปัญหาอะไรกับที่จอดรถขนาดนี้ใครจะไปรู้ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดี สรุปตำรวจนางก็ไม่โทรเอาบัตรฉันไปถ่ายรูปไว้แล้วบอกว่าจะแนบเป็นผู้กระทำความผิดแก ตอนนี้คงเอาชื่อฉันไป search แล้วล่ะคงรู้แล้วฉันเป็นใครเน็ตไอดอลนะสาว และตอนออกมาเอารถคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโดนสอสอตายคนเนี้ยด่าระนาว